เกาะกูดครั้งแรก เกาะกูดแบบ no plan 3 วัน 2 คืน เกาะกูดพาราไดซ์บีชรีสอร์ท รีสอร์ทตั้งอยู่หาดตะเภาทางทิศตะวันตกของเกาะกูด เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงทะเลเลย ช่วงที่เราไปคลื่นลมแรงเกินคาดไปนิด <laughs> ที่นี่มีชายหาดยาวประมาณ 200 เมตรทรายนุ่มละเอียด มีร้านนั่งชิล มีมุมเปลมุมชิงช้าให้นั่งเล่น ที่ด้านขวาของหาดมีโขดหินสวยๆ ให้ถ่ายรูปด้วย ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือสระสีส้มสดใสตัดกับสนามหญ้าสีเขียวดูสบายตา ห้องพักมีหลากหลายแบบนะ เราพักห้องดีลักซ์วิลล่าโซนริมทะเล ห้องนอนขนาดกำลังดี เตียงขาวนุ่มนอนสบาย มีทีวีโซฟา สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ห้องน้ำกว้างขวางแยกโซนเปียกโซนแห้ง มีระเบียงหน้าบ้านให้นั่งรับลมด้วย ที่นี่อาหารอร่อย รสชาติไม่จัดมาก ใครชอบรสจัดขอพริกขอมะนาวเพิ่มได้ ของทะเลคือสดมากเพราะเขาจับกันหน้าที่พักเลย <laughs> หยอกหยอกส่วนอาหารเช้าก็มีให้เลือกทานหลากหลายเมนู โรงแรมมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าด้วยนะ แต่ทริปนี้ตั้งใจมากินมานอนเดินเล่นริมทะเล ดูพระอาทิตย์ตกแค่นี้ก็ดีต่อใจแล้ว เกาะกูดพาราไดซ์บีชรีสอร์ท